สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไก่ก็นั่งเบื่อๆในบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาเปิดแอปตาจงเตียนผิงดูค่ะ เป็นแอปที่รวมทุกร้านทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้ค่ะ อยากจะไปไหนไปเที่ยวไปกิน ร้านอาหารรีวิวต่างๆ เข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไก่ก็นั่งเปิดไปเปิดมามาสะดุดอยู่ร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านเกี่ยวกับขาย Vintage Toy นะคะ เป็นของเล่นของสะสมเก่าๆนะคะ แล้วก็ร้านนี้รีวิวเขาเยอะด้วยค่ะไก่ก็เลยอยากไป ชื่อร้านว่าเฉียวเฉียว的花花世界นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะนั่งรถไฟสาย 2 ไปนะคะ แล้วก็ไปลงที่สถานีจิ้งอันซื่อค่ะ หลังจากนั้นไปที่ประตู 8 เดินอีกประมาณ 700 เมตรถึง 1 กิโลค่ะ แล้วก็จะถึงร้านนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่วันนี้ทำให้กายตัดสินใจออกมาจากบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยค่ะ มีแดดออก อันนี้คือออกมากสุดแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้คือฝนตกทุกวันเลยค่ะ
就是ลู
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ นี่เป็นประตูทางเข้านะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวแล้วก็เห็นประตูนี้แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วค่ะ อันนี้กายก็มาครั้งแรกนะคะ ร้านเขาจะอยู่ลึกลับนิดนึงนะคะ เมื่อกี้กายก็ไปผิดซอยมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ แค่หน้าร้านก็สีสันจัดจ้านขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
你好。
ที่ร้านเขาจะมีเก้าอี้มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่กายมาคนเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมากับเพื่อนเยอะๆก็มาถ่ายกันได้นะคะ โอ้ภาษาไทยมงคลสาธุ แล้วร้านนี้นะคะ เงียบมากค่ะ มีคนเข้าออกเข้าออกตลอดนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดเสียงดังเลยค่ะ
对啊。
对，这个好像是日本的比较多。
ร้านนี้นะคะจะมีเสื้อผ้ามือสองขายเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คือราวนี้แน่นมากค่ะแน่นทุกราวเดี๋ยวมีข้างในด้วยค่ะก็คือ ใส่แบบอัดแน่นๆเลยกายก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะไปเปิดของเขานะคะอันนี้ก็ราคาประมาณ 400 กว่าหยวน
มันมาก บอก
ก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะตัวนี้เมื่อสักครู่นะคะ
还有
แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเขานะคะแต่เป็นห้องน้ำที่ไม่ได้ใช้งานจริงนะคะก็จะมีของนู่นนี่ประดับเต็มไปหมดเลยค่ะก๊อกน้ำอะไรก็ห้ามเปิดนะคะของส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยเขาจะเขียนแปะไว้เลยว่าไม่ให้ แตะไม่ให้แบบไปจับไปโดนเพราะว่าก็เข้าใจได้เพราะของของเขาคือแบบเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็แน่นไปหมดเลยค่ะถ้าเกิดว่าไปโดนบางครั้งมันอาจจะหล่นหรือเสียหายได้อันนี้เขาก็อาจจะมีการปรับด้วยนะคะ
你去穿好衣服。
แล้วร้านของเขานะคะจะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ของในร้านของเขานะคะไม่ได้ขายทุกชิ้นนะคะบางชิ้นก็คือไว้ตั้งโชว์ให้คนมาถ่ายรูปเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดชิ้นไหนที่ขายเขาก็จะมีป้ายแปะไว้แต่ส่วนใหญ่แล้วจากที่กายสังเกตดูก็ไม่ได้มีป้ายที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะจะเป็นเสื้อผ้าที่จะมีการห้อยป้ายไว้ชัดเจนถ้าเกิดว่าของเล็กๆพวกของสะสมอย่างเงี้ยค่ะถ้าต้องการไปดูเขาก็จะเขียนว่าให้เรียกพนักงานเดี๋ยวพนักงานเขาจะมาช่วยเปิดแล้วก็หยิบให้ค่ะ กายเลยไม่ได้ถามราคาเขานะคะว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจชอบหรืออยากได้บอกกายได้เลยนะคะเดี๋ยวกายมาดูให้แล้วก็มาถามที่ร้านให้ค่ะถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะคะ
对。
วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวกันแบบชิลๆนะคะ เป็นคลิปชิลๆดูของนู่นนี่นั่นว่าเออมีอะไรบ้างยังไงนะคะ ที่จีนกับที่ไทยมีเหมือนกันหรือเปล่า ที่ร้านที่ไทยก็อาจจะมีอะไรอย่างนี้นะคะกายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตัวกายกายเป็นคนชอบมาเที่ยวร้านแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พวกขายของเก่าของสะสม แต่ถามว่าตัวเองอ่ะซื้อไหมกล้าที่จะซื้อไหมกายไม่ซื้อนะคะ เพราะว่ากายเป็นคนกลัวเออก็คิดมากคิดไปเองเออแต่ชอบมาดูนะคะ ถ้ามีร้านไหนที่น่าสนใจอีกหรือว่าน่ารักแปลกๆเดี๋ยวกายจะพาไปอีกนะคะ
ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ